สวัสดีครับกลับพบกันอีกครั้งครับวันนี้เราพาทุกคนมาเริ่มต้นการเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิกันอีกครั้ง วันนี้จะพาไปบินกับ Bamboo Airways เป็นสายการบินของเวียดนาม แต่ว่าเป็นสายการบินที่ เป็นสายการบินหน้าใหม่ แต่ว่ามาแรงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเพิ่งเริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2019 เองนะครับ แต่ว่าในระยะเวลาแค่ประมาณ 3 ปีเนี่ย ตอนนี้ Bamboo Airways มีฝูงบินถึง 29 ลำแล้วครับ แล้วก็ขยายเส้นทางบินไปหลายประเทศมากๆเลย จะมีความน่าสนใจอย่างไรเดี๋ยวพาไปชมกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะพาเดินทางในช่วงสั้นๆครับของสายการบิน Bamboo Airways จากกรุงเทพนะครับไปยังฐานการบินหลักของเขาที่สนามบินเตินเซินเยอะนะครับที่นครโฮจิมินห์ซิตี้หรือว่าไซ่ง่อนที่เวียดนามนั่นเอง ก็มาเช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินของ Bamboo Airways อยู่ที่เคาน์เตอร์เช็คอิน Row W ที่สนามบินสุวรรณภูมิ Bamboo Airways นั้นเขาบอกว่าตัวเองไม่ใช่สายการบิน low cost ครับเป็นสายการบินในรูปแบบไฮบริดหรือว่าผสมผสานกัน ในห้องโดยสารก็จะมีบริการทั้ง Business Class แล้วก็ชั้นประหยัดหรือว่า Economy Class แล้วก็ในชั้น Economy Class เนี่ยบัตรโดยสารเริ่มต้นอย่างเช่นในเส้นทางระหว่างกรุงเทพกับโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยบัตรโดยสารเริ่มต้นเนี่ยก็จะรวมน้ำหนักกระเป๋าสัมภาระให้ด้วย 20 กิโลกรัม แต่ถ้าไม่พอก็ซื้อเพิ่มได้ แต่ว่าถ้าเกิดบัตรโดยสารขั้นเริ่มต้นถูกสุดเนี่ยถ้าเกิดจะเลือกที่นั่ง จะต้องชำระค่าบริการเพิ่มเติมเป็นต้น หลังจากเช็คอินเสร็จแล้วก็ผ่านด่านตม.ครับผ่านด่านตรวจความปลอดภัยต่างๆ เข้ามายัง ห้องผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศที่สุวรรณภูมิ สำหรับผู้โดยสารที่เดินทางในชั้นประหยัดนะครับไม่ว่าจะเป็นสายการบิน low cost สายการบินทั่วไปหรือสายการบินใดๆนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเลือกใช้บริการห้องรับรองได้นะครับเพราะว่ามีห้องรับรองประเภทที่เป็น CIP Lounge หรือห้องรับรองที่ สามารถเข้าใช้บริการได้โดย บัตรสมาชิกต่างๆ หรือว่าชำระค่าบริการเพิ่มเติมได้อยู่หลายแห่งในสนามบินนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็แวะมาใช้บริการที่ The Coral Finest Business Lounge เป็นห้องรับรองเปิดใหม่ในสนามบินสุวรรณภูมิครับอยู่บริเวณ Concourse D ครับใกล้ๆ gate D1 ซึ่ง The Coral Finest Business Lounge เนี่ยจะจ่ายเงินเข้าใช้บริการก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้บัตรสมาชิกต่างๆ เช่น Priority Pass Dragon Pass Lounge Key นะครับก็เข้าใช้บริการได้ครับ เงื่อนไขในการเข้าใช้ในแต่ละบัตรเนี่ยจะแตกต่างกันไปในแต่ละประเภทครับ ลองสอบถามได้ที่หน้าห้องรองนะครับ ใน Lounge นอกจากจะมีที่นั่งสบายๆในหลายรูปแบบหลายมุมแล้วเนี่ยก็ยังมี ลายบริการอาหารแบบบุฟเฟ่ต์นะครับมากมาย ซึ่งก็มีทั้งอาหารร้อนที่เป็นอาหารจริงจังนะครับ มีข้าวมีกับมีอาหารจานเดียวชื่อดังต่างๆ มากมายนะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็มีข้าวหมกไก่นะครับ ดูน่ากินเลยนะครับ แล้วก็มี อาหารที่เป็น แกงเขียวหวานนะครับ เป็น ทะเลผัดผงกะหรี่นะครับ แล้วก็มีขนมจีนน้ำยาด้วยนะครับ พร้อมกับต้มยำทะเลน้ำข้นนะครับ หรือจะเป็นของว่างแบบเบาๆก็มีนะครับ มีมุมส้มตำให้ปรุงเองได้ด้วยนะครับ ข้างๆกับสลัดนะครับ จะกินแบบไทยแบบฝรั่งได้หมดนะครับ พร้อมกับขนมของว่างต่างๆครับ พวกบูเชสต้า คานาเป้ต่างๆ มีบาร์บริการเครื่องดื่มที่มีบาร์เทนเดอร์หรือบาริสต้าเนี่ยคอยให้บริการด้วยนะครับ แล้วก็มุมเครื่องดื่มอย่างเช่น ชาต่างๆ กาแฟต่างๆ ก็มีให้บริการเช่นกัน เที่ยวบินของเราในวันนี้เนี่ยออกเดินทางตอนเที่ยงนะครับ เราก็มาถึงสนามบินตอนสายๆเช็คอินเสร็จแล้วยังไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้านะครับ ก็เลยมาใช้บริการที่ห้องรองนะครับ ก็ใครสนใจก็แวะมาใช้บริการได้นะครับ The Coral Finest Business Lounge นะครับ อยู่ที่ Concourse D ใกล้ๆ gate D1 ตอนนี้ใกล้ได้เวลาออกเดินทางแล้วนะครับ เราก็เดินออกจากห้องรองหรือ Lounge เนี่ยไปที่ gate เที่ยวบินของเรา Bamboo Airways เที่ยวบิน QH 326 วันนี้ออกเดินทางไปโฮจิมินห์ซิตี้หรือว่าไซ่ง่อนเนี่ยที่ gate E10 นะครับ ก็เผื่อเวลาเดินมานิดนึงนะครับ ปัจจุบัน Bamboo Airways เนี่ยก็มีเที่ยวบินให้บริการระหว่างโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ กับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิกรุงเทพเนี่ยทุกวันนะครับวันละ1เที่ยวบิน สำหรับเครื่องบินที่จะพาเราเดินทางไปโฮจิมินห์ซิตี้ในเที่ยงวันนี้นะครับเป็นเครื่องบินแบบ Airbus A321 นะครับแต่ว่าในฝูงบินของ Bamboo Airways ในปัจจุบันนั้นมีเครื่องบินหลากหลายรูปแบบนะครับสำหรับบริการระยะสั้นหรือเที่ยวบินในภูมิภาคก็มีนะครับ เช่น Embraer E190 นะครับ Airbus A320 A321 A320 neo A321 neo หรือว่าเครื่องบินพิสัยไกลอย่าง Boeing 787-9 เขาก็มีนะครับ เดินขึ้นเครื่องนะครับ เครื่องบิน Bamboo Airways ครับเอกลักษณ์อย่างหนึ่งคือประตูสีเขียวแล้วก็หางสีเขียวนะครับ ด้านหน้าสุดจะเป็นที่นั่งชั้นธุรกิจนะครับจัดที่นั่งแบบ 2-2 จากนั้นก็เป็นห้องโดยสารชั้นประหยัดทั่วไปนะครับจัดที่นั่งแบบ 3-3 ที่นั่งของเราในวันนี้ครับเป็นที่นั่งหมายเลข 18F นะครับเป็นที่นั่งริมหน้าต่างด้านขวาของเครื่องบินอยู่ใกล้ๆบริเวณปีกพอดีเลย เราเดินทางในช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับปลายปี 2022 ก็เป็นช่วงคริสต์มาสปีใหม่นะครับบรรยากาศการตกแต่งในห้องโดยสารก็จะมีการตกแต่งที่สอดคล้องกับเทศกาล หลังจากผู้โดยสารนั่งประจำที่นะครับพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินก็จะเดินแจกผู้โดยสารทุกคนเลยครับเป็น wet paper towel นะครับก็เป็นคล้ายๆทิชชู่เปียกครับเป็นให้เช็ดหน้าเช็ดตาเช็ดมืออะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็บรรยากาศบนเที่ยวบินนี้ครับผู้โดยสารค่อนข้างแน่นทีเดียวนะครับเกือบเต็มทุกที่นั่งเลย ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับเราก็เริ่มออกเดินทางกันครับเครื่องบินถอยออกจาก gate ที่ Concourse E นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปวิ่งขึ้นที่ทางวิ่งของสนามบินสุวรรณภูมิเครื่องบินออกจาก gate มาช้าเล็กน้อยนะครับเที่ยวบินจากกรุงเทพไปโฮจิมินห์ซิตี้หรือว่าไซ่ง่อนเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่ไกลมากนะครับ กำหนดการของเราในเที่ยวบินนี้ QH 236ของ Bamboo Airways เนี่ยจะออกเดินทางตอนเที่ยงตรงนะครับแล้วก็ไปถึงที่โฮจิมินห์ซิตี้ตอนบ่ายโมง25 นาทีซึ่งเวลาที่กรุงเทพกับโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยเท่ากันนะครับ ระยะเวลาในการเดินทางครับที่เครื่องบินใช้เวลาทำการบินบนอากาศเนี่ย ก็ประมาณสัก1ชั่วโมง10นาทีนะครับก็ไม่ไกลมากนะครับเหมือนบินจากกรุงเทพไปเชียงรายนะครับ Saigon หรือโฮจิมินห์ซิตี้ก็อยู่แค่นี้เองนะครับเดินทางไปเที่ยวง่ายๆครับใช้เวลาไม่นาน ซึ่ง Bamboo Airways นั้นนอกเหนือจากให้บริการเที่ยวบินเชื่อมต่อระหว่างโฮจิมินห์ซิตี้กับกรุงเทพนะครับเรายังสามารถเดินทางเชื่อมต่อผ่านเครือข่ายเส้นทางการบินของเขาเนี่ยผ่านที่โฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยไปยังหลายๆจุดหมายปลายทางทั้งในประเทศครับหรือว่าไกลๆอย่างเมลเบิร์นซิดนีย์นะครับแฟรงก์เฟิร์ตและก็ลอนดอนก็มีเที่ยวบินของ Bamboo Airways ให้บริการแล้ว ก็อย่างที่บอกครับเป็นสายการบินน้องใหม่นะครับแต่ว่ามาแรงแล้วก็ขยายเส้นทางการบินไปมากมายเลย ตอนนี้สัญญารัดเข็มขัดดับลงแล้วนะครับมาดูกันว่า บนเที่ยวบินสั้นๆเที่ยวบินนี้จะให้บริการอะไรบ้างนะครับ ในชั้นประหยัดครับผู้โดยสารก็จะได้รับขนมปังแบบนี้นะครับข้างในมีไส้นะครับแล้วก็จะมี รถที่พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินเนี่ยเข็นมาบริการเครื่องดื่มต่างๆนะครับซึ่งก็จะมีตัวเลือกเครื่องดื่มทั้งน้ำอัดลมน้ำผลไม้แล้วก็น้ำเปล่านะครับให้เลือกได้นะครับว่าจะดื่มน้ำอะไรนะครับ นี่คือหน้าตาของว่างสั้นๆบนเที่ยวบินนี้นะครับใช้เวลาเดินทางประมาณ1ชั่วโมงบนอากาศนะครับก็เป็นขนมปังมีไส้นะครับพร้อมกับตัวเลือกเครื่องดื่มตามที่เราเลือกนะครับ นิตยสารลุกนะครับเป็นนิตยสารบนเที่ยวบินของ Bamboo Airways เนื้อหาข้างในก็คล้ายๆนิตยสารบนเครื่องบินทั่วไปครับเล่าเรื่องจุดหมายปลายทางสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับแต่ว่าที่น่าสนใจคือนี่ครับ Route Map นะครับหรือว่า แผนผังเครือข่ายเส้นทางการบินของสายการบินนะครับทั้งในปัจจุบันและอนาคตที่มีแผนครับน่าสนใจมากๆเลยคือมีแผนจะขยายเส้นทางไปมากมายในเส้นทางระหว่างประเทศนะครับจะเข้าทั้งสหรัฐนะครับเข้าอเมริกาเหนือเข้าออสเตรเลียเข้ายุโรปมากมายหลายจุดบิน แล้วก็มี รายการสะสมคะแนนด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เขา offer นะครับ Status Match กับรายการสะสมคะแนนดังๆของโลกครับทั้งของ Star Alliance ของ One World ของ Sky Team นะครับให้มา match กับสถานะของเขาได้ด้วยนะครับ บนเครื่องบินติดตั้งตัวกระจายเครือข่ายไว้นะครับให้เราสามารถใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ของเราเนี่ยเชื่อมต่อแล้วก็เข้าถึงเนื้อหาบางอย่างได้นะครับอย่างเช่นนี่จะเข้ามาดูเนื้อหาเกี่ยวกับข้อมูลสารคดีท่องเที่ยวของเขานะครับแล้วก็เกมต่างๆนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตไปยังโลกภายนอกได้นะครับแล้วก็บางฟีเจอร์เนี่ยก็ยังไม่มีเช่นภาพยนตร์ครับสารคดีนะครับหรือว่าดนตรีเนี่ยยังไม่มีก็มีแค่เกมส์กับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่แนะนำผลิตภัณฑ์หรือว่า สถานที่ต่างๆในเครือข่ายของบริษัทของเขาเองนะครับ ที่เห็นที่เข้าถึงได้ก็จะมีภาพยนตร์โฆษณาสั้นๆนะครับของ ผลิตภัณฑ์หรือว่าสถานที่ต่างๆเหล่านี้นะครับก็ไม่แน่ใจว่าในเที่ยวบินระยะไกลหรือในเครื่องบินรุ่นอื่นๆนะครับอย่างเช่นเขามี 787-9 นะครับให้บริการเส้นทางระยะไกลเนี่ยจะมีบริการแตกต่างจากนี้ไปหรือไม่แต่นี่เป็นเที่ยวบินสั้นๆครับบน Airbus A321 จากกรุงเทพไปโฮจิมินห์ซิตี้แค่นั้นเอง ข้อมูลการเชื่อมต่อเครือข่าย Bamboo Sky บนเครื่องบินเนี่ยก็มีระบุไว้ใน นิตยสาร Look ของเขาเช่นกันครับ ก็ลองเปิดดูรายละเอียดดูได้ถ้าเกิดใครมีโอกาสเดินทางกับ Bamboo Airways ตอนนี้เราก็เดินทางใกล้จะถึงโฮจิมินห์ซิตี้หรือว่าไซ่ง่อนแล้วนะครับ เครื่องบินเตรียมตัวจะลดระดับลงจอดที่ท่าอากาศยานนานาชาติเตินเซินเยอะที่โฮจิมินห์ซิตี้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอากาศค่อนข้างมีลมแรงนะครับทำให้กัปตันประกาศว่าเราต้องบิน วนรออีกรอบหนึ่งนะครับ ถึงจะกลับมาทำการบินลงที่สนามบินได้นะครับทำให้เที่ยวบินเนี่ยลงจอดค่อนข้างล่าช้าพอสมควรนะครับ ในเที่ยวบินที่เราเดินทางในรีวิวนี้นะครับ จากกำหนดเดิมของเที่ยวบิน QS 326 ตามปกติที่จะต้องมาลงจอดที่โฮจิมินห์ซิตี้ตอนบ่ายโมง25 นาทีเนี่ย เครื่องบินเดินทางมาถึงที่สนามบินจริงๆเนี่ยตอน บ่าย2โมง25 นาทีนะครับ ล่าช้าไปจากกำหนดการเดิม 1 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใช้เวลาบินอยู่บนอากาศถึง 1 ชั่วโมง 57 นาทีนะครับ จากปกติที่เที่ยวบินวันอื่นๆเขาบินกันประมาณสัก 1 ชั่วโมง 10 นาทีแค่นั้นนะครับ ก็เป็นเหตุผลเพื่อความปลอดภัยนะครับในการปฏิบัติการบินนะครับ ด้วย สภาพอากาศที่สนามบินปลายทาง แต่ว่าตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ท่าอากาศยานที่โฮจิมินห์ซิตี้แล้วครับ ก็ลงจากเครื่องบินนะครับ แล้วก็นั่งรถเข้าอาคารนะครับไปผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองผ่านพิธีการต่างๆครับ เข้าเวียดนามตัวนี้ก็ปกติแล้วครับ ไม่ต้องโชว์ไม่ต้องแสดงทั้งสิ้นครับ คนไทยนะครับใช้หนังสือเดินทางไทยใช้พาสปอร์ตไทยเนี่ยเข้าเวียดนามเพื่อ การท่องเที่ยวแล้วก็เยี่ยมเยือนได้เลยนะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยบรรยากาศจากนครโฮจิมินห์ซิตี้นะครับ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของเวียดนามนะครับ เป็นเมืองศูนย์กลางเศรษฐกิจ เมืองศูนย์กลางการค้า แล้วก็ หลายๆกิจกรรมของเวียดนามครับ แม้จะไม่ใช่เมืองหลวงครับ แต่ว่าที่นี่เป็นเมืองใหญ่ที่สุดในประเทศเวียดนามนะครับ แล้วก็เป็นฐานการบินหลักๆของหลายๆสายการบินของเวียดนามด้วยนะครับ รวมถึงเป็นหนึ่งในฐานการบินของ Bamboo Airways ด้วยนะครับ จากกรุงเทพครับบินมาโฮจิมินห์ซิตี้เนี่ยจะเชื่อมต่อไปยังจุดหมายปลายทางต่างๆในเวียดนามก็ได้ หรือว่าจะเชื่อมต่อไปเครือข่ายเส้นทางการบินอื่นๆอีกหลากหลายก็ได้เช่นกันครับ ก็เป็นรีวิวลองของกับ Bamboo Airways ครับหนึ่งในสายการบินน้องใหม่ของเวียดนามครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมวิดีโอนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ